สวัสดีครับ จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเหระ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ outlet ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ชื่อว่า Gotemba Premium Outlet นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย outlet มีอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 5 ที่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ กระจายตัวตามภูมิภาคทั่วไปนะครับ ก็มีคนพาหมามาเดินเล่นด้วยนะ เจ้าของจะไปช้อปปิ้งก็ไม่ยอมให้ไปนะครับ เพราะว่านอนเล่นอยู่ ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ จริงๆมันก็เหมือน outlet บ้านเรานะครับ คือความรู้สึกไม่ค่อยได้แตกต่างเท่าไหร่นะ อันนี้ร้านแรกที่อยู่ใกล้ประตูที่สุดก็จะเป็นโอนิสุกะไทเกอร์นะครับ แบรนด์ยี่ห้อรองเท้ายอดนิยมของคนไทยนะ ซึ่งผมถามว่าผมใส่ไหม ไม่ใส่นะครับ <laughs> คือผมไม่ชอบอะไม่ชอบลายมันอะก็สวยกันคนละแบบเนาะ ต่างคนต่างจิตใจนะครับ สวัสดี สำหรับ Gotemba Premium Outlet นะครับ เป็นหนึ่งใน outlet ที่ได้รับความนิยมจากชาวต่างชาติมากที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าทำเลที่ตั้งเนี่ย ได้ทั้งช็อป ได้ทั้งชม ได้ทั้งชิลนะครับ กับวิวของภูเขาไฟฟูจิ
เพื่อบรรยากาศรอบ
แถมได้ละลายซับอีกต่างหาก
จริงก็
ส่วนสินค้าที่วางขายก็มีหลายแบรนด์ดังนะครับ เช่น Armani l o w e r Louis 7 สีอะไรพวกนี้นะครับ Adidas Anna Sui
แต่ว่า ก็มีคนไทยเยอะ มีคนไทยที่ชอบช้อปปิ้งครับ
Bally Balenciaga Burberry Bvlgari
ช้อปปิ้งที่นั่นนะ
Coach Gucci Givenchy เอาเยอะแยะนะครับ
แต่ว่า
ก็คือ
แพงนะผมว่ามันแพง
เยอะเหมือนบ้านเราละครับ
คือถ้าจะไปช้อปปิ้งจริงๆเอาท์เล็ตอเมริกาที่สุด
ส่วนราคาผมมองว่า
ที่สุดแห่งความ
คือมันไม่ใช่แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ
คือ บัตรของเราเองนะสามารถ top up
มันเป็น outlet คือ outlet ก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นเขาเรียกว่าสินค้าที่
บัตรเทศกาลเนี่ยครับ
อาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอาจจะวางขายมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ก็เอามาลดราคาขายนั่นเองนะครับ ส่วนสินค้าที่เป็นของที่เพิ่งออกมาหรือว่าเป็นรุ่นที่ออกใหม่นะครับ เขาก็จะไม่ลดราคานะ ก็จริงๆมีลดตั้งแต่ 10 20 30 40 50% นะครับ ก็ลองดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็พี่ไทยนี่เยอะมากครับ คนไทยนี่ขาช้อปปิ้งจริงๆนะ เวลาทำการนะครับ ก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับ จนถึงประมาณ 2 ทุ่มตลอดทั้งปี โดยมีวันปิดทำการแค่เพียงวันเดียวนะครับ ก็คือวันพฤหัสสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้น ทำไมวะ ก็สำหรับการเดินทางนะครับ ก็จะมีรถบัสวิ่งตรงจากสถานีโตเกียว ชินจูกุ อิเคบุคุโระ และก็ชินากาวะนะครับ ใช้เวลาราวๆ 90 นาที แต่ก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ไปกลับที่ 2,880 เยนต่อคนนะครับ ตอนนี้ก็ 100 เยนใน 25 บาท ก็ไปคูณกันเอานะครับ หรือถ้าอยากจะลองเดินทางโดยใช้รถไฟนะครับ ก็ให้เริ่มต้นที่สถานีชินจูกุ แล้วก็ใช้รถไฟของบริษัทรถไฟโอดาเคียวนะครับ นั่งยาวมาลงที่สถานีโกเตมบะ ก็ใช้เวลาราวๆ 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ
มีเลโก้ด้วย
ก็ลองดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ย ไปเดินที่ outlet เมืองไทยก็จะคล้ายๆกันนะ คล้ายๆกันนะครับ outlet ทั่วโลก <laughs> มันจะก็คล้ายๆกันนะ แต่คืออยากจะบอกว่า outlet ที่อเมริกาครับ จะถูกมากๆนะฮะ ของเนี่ยมันจะลดราคาแบบลดเยอะจริงๆ แต่ที่นี่เนี่ยเขาว่าอยากซื้อก็ซื้อนะครับ มีตังก็ซื้อแค่นั้นนะครับ แต่บังเอิญผมไม่มีตังค์ <laughs> ก็เลยมาเดินเล่นนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆนะ ระหว่างที่กรุ๊ปทัวร์คนอื่นๆเนี่ยเขาก็ต่างตรงดิ่งไปช้อปปิ้งกันนะ ผมก็เดินเล่นเดินไปเดินมานะครับ ทำคลิป ชมบรรยากาศเนาะ เนี่ยผมก็จะชอบสินค้าของจระเข้น้อยนะครับ แต่พอบวกลบคูณหารแล้วราคาก็
เท่าไหร่อ่ะ
ยังไงดีอะผมว่ามันใกล้เคียงกับเมืองไทยนะ
50% off
ก็ไม่รู้จะหิ้วกลับไปทำไม
นี่คือ
<laughs> ให้มันหนักกระเป๋านะครับ
8,000
50% off แล้วก็ยังแพงอยู่นะ ความรู้สึกผมนะครับ ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ใครถ้ามีตังค์เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันถูกนะ หรือว่าไหนๆมาแล้วก็มีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้าน ก็คงจะพากันหน้าชื่นตาบานกันทั้งบ้านนะครับ คือความตั้งใจผมที่มาญี่ปุ่นครั้งนี้ก็ไม่ได้คิดจะซื้ออะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามันเป็นมาตรการหลังโควิดเนาะ ก็อยากมาเปิดหูเปิดตาบ้างนะ ไม่ได้ไปไหนมานานมากๆแล้วนะครับ 3 ปีโควิดเนี่ยทำผมแบบไม่ได้ไปไหนเลยนะ โหดร้ายจริงๆ นี่นะครับคนญี่ปุ่นที่เขาพาน้องหมามาเดินเล่นได้เนี่ย ก็จะแสดงให้เห็นนิดนึงนะครับว่า พอมีอันจะกินน่ะพูดง่ายๆนะครับ คือถ้าอยู่ตามอพาร์ตเมนต์หรืออะไรพวกนี้ก็ไม่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้เนาะ แต่ว่าจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้ก็ต้องมีบ้านนั่นเองนะ พอพูดถึงสัตว์เลี้ยงนะครับผมก็มีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังนะครับก็คือ เพื่อนผมนะครับไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะและทีเนี้ยทางบ้านเขาเนี่ย ก็ส่ง แมงดาครับแมงดาที่เอาไว้ทำกับข้าวกินอะ ส่งไปแพ็คหนึ่งครับ 4-5 ตัวอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เป็นส่งไปเป็นขวดเนาะ ทีนี้เขาก็ส่งไปเนี่ยพอไปถึงที่ญี่ปุ่นเนี่ยทางบริษัทขนส่งเขานะครับก็ตรวจสอบเนาะ ก็เห็นว่าเป็นแมลงแล้วมันก็ตายแล้วอะไรเงี้ย เขาก็ <laughs> ไม่ได้ไปส่งนะครับแต่ว่าเขาส่งโน้ตไปให้แทนนะเป็นกระดาษโน้ตนะครับ ก็ในโน้ตก็เขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเขียนว่าก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงที่ส่งมาได้เสียชีวิตจากการเดินทางนะครับแล้วทางเราก็ได้ทำการฝังให้เรียบร้อย คือคนญี่ปุ่นก็มีเลี้ยงพวกแมลงมีอะไรนะครับเลี้ยงพวก exotic pet ก็มีเยอะเนาะก็เหมือนบ้านเราก็มีนะเขาก็คงนึกว่า <laughs> ส่งไปให้เลี้ยง ก็ถือว่าเป็นการเปิดหูเปิดตามาเดินเล่นชมบรรยากาศเอาท์เล็ตของประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ ขอบคุณที่รับชม จุกน้อย Channel ช่องสัพเพเฮระ